สุโข ปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนักสร้างบารมีทุกท่านร่วมสร้างทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีด้วยทางวัดหนองคูวนารามพร้อมด้วยคณะกรรมการวัดผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านหนองคูทั้งสามหมู่บ้านได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมรักษาใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สามถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดหนองคูวนาราม ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา บูชาในพระพุทธศาสนา บูชาด้วยอามิตรบูชา และปฏิบัติบูชาสอง เพื่อบำเพ็ญคุณงามความดี สร้างบารมีให้กับตนเอง สาม เพื่อขัดเกลากิเลส เพิ่มอินทรีย์ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา สี่ ปลูกฝังการให้ทาน รักษาศีล ภาวนา เพื่อพัฒนาจิตใจให้รู้เข้าใจ หลักธรรมคำสั่งสอน และนำธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องดังนั้นจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมปฏิบัติธรรมรักษาใจและร่วมอุปถัมภ์โครงการปฏิบัติธรรมรักษาใจเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรมเช้าและเพลเจ้าภาพน้ำปานะตามกำลังศรัทธาติดต่อประสานงานได้โดยตรงที่พระมหาสิริพงษ์จันทปาโมชโชเจ้าอาวาสวัดหนองคูวนารามผู้ดำเนินรายการธรรมรักษาใจสถานีวิทยุลำปลายมาศ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และรายการธรรมปกิณกธรรมสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลในครั้งนี้จงเป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งให้ท่านเจ้าภาพผู้สนับสนุนจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานการเงินชีวิตครอบครัวชีวิตสังคมมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติมีความคล่องตัวทุกประการขออนุโมทนาสาธุในมหาบุญมหาบารมีในครั้งนี้